เพื่อน ใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเสี่ยงเป็นเส้นเลือดสมองตีบ หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ทำแบบนี้ดูนะคะเพื่อน ยื่นมือออกมานี่ค่ะ หงายฝ่ามือขึ้น ให้สองฝั่งนี้เสมอกันนะคะ ไม่ต้องให้ชนกัน แล้วหลับตาค่ะ หลับตา นับในใจ10วิค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วลืมตาค่ะ ลืมตา ถ้าแขนสองฝั่งยังอยู่เท่ากัน แสดงว่าเราห่างไกลจากโรคนี้นะคะ แต่ของแม่น้องบิ๊กนี่ข้างซ้ายขึ้นมาประมาณ 3-4 น่าจะ4เซน5เซน แม่น้องบิ๊กทำอยู่2ครั้งก็เป็นแบบนี้ เพราะแบบนี้แหละ แม่น้องบิ๊กถึงได้มาออกกำลังกาย ย้อนกลับไปเมื่อเดือนหนึ่ง ปวดหัว เวียนหัวบ้านหมุน เป็นอยู่อย่างเงี้ย7วัน ไปหาหมอหมอให้ยามากินแล้วก็ฉีดยาที่ตรงเนี้ย2เข็ม แล้วก็หมอแนะนำให้ออกกำลังกายทุกวัน แล้วตอนนี้ครบ1เดือนแล้ว อย่าปล่อยผ่านนะเพื่อนๆ การเวียนหัวบ้านหมุน เป็นนานๆเนี่ย มันนำพาไปสู่โรคเส้นเลือดสมองตีบนะคะเพื่อนนี่จำไว้ไปทดลองเหมือนแม่น้องบิ๊กดู เนี่ยนับถึง10วิ ถ้ายังอยู่เท่าเดิมแสดงว่าเพื่อนๆห่างไกลโรคนี้ แต่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นเยอะกว่ากันเนี่ย7 8 9เซน10เซนเนี่ย อย่างเงี้ยแสดงว่าอันใกล้เนี้ยคุณต้องเจอกับโรคนี้นะคะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินตัวเอง แม่น้องบิ๊กเปลี่ยนแปลงมาเดือนหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าผลลัพธ์คือดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆโรคนี้เป็นแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะคะ บางคนก็เอาคืนได้แต่ต้องใช้เวลา มันลำบากคนรอบกายเรานะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกิน หมอบอกว่างดของมันของทอด งดของเค็ม งดของรสจัด แม่น้องบิ๊กก็ลด แล้วก็มากินกระเทียมกระเจี๊ยบหวานเพิ่ม กระเทียมวันละกีบ2กีบ กระเจี๊ยบหวานวันละลูก2ลูกก็ได้กินสดๆเลยไม่ต้องลวกกินกับน้ำพริกกับข้าวที่เรากินในชีวิตประจำวันนี่แหละ มันช่วยดักจับไขมันในเส้นเลือดนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ทุกเช้า เราต้องเสียสละสักนิดนึงถ้าเรารักตัวเองวันนี้พรุ่งนี้รักตัวเอง 2-3 วัน รักตัวเองให้มันชินให้มันเกิดเป็นนิสัยทุกเช้าทุกเช้าไม่ว่าจะเร่งรีบตอนไหนเราต้องรู้ว่าเราต้องออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆมันได้ผลลัพธ์ระยะยาว ทีแรกก็คิดว่าหวังจะให้ปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุน มันหายอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ น้ำหนักไขมันตรงเนี้ยก็เริ่มลงเกือบ2 กิโลแล้ว แล้วก็ว่าบ้านหมุนเวียนหัวนี่ หายสนิทเลย แต่น่าจะมีอะไรอ่ะ ก็ปกติเนาะคน 40 อัพ สายตามันก็จะสั้นลงนะคะ มันจะเป็นผ้ามัวมัวเพิ่งเป็นปีนี้แหละ คิดเวลา ทดสอบเอาแว่นของพ่อใหญ่มาใส่ดูเฮ้ยมันชัดว่ะ แสดงว่าสายตาเรามันจะสั้นลง ปีละนิดปีละนิดเพราะคนแก่แต่บางคนเนี่ยสูงวัยบางคนสายตายาว อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนเรื่องสายตาของเราเนี่ยเวลาแก่ตัวมาไม่สั้นก็ยาว อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเรื่องที่ต้องดูแลก็คือเลือดมันขึ้นไปหมุนเวียนตรงเนี้ย ไม่ได้เราต้องดูแลการกิน เราต้องเอ็กซ์ไซส์ทุกวันนะคะเพื่อนๆลองทำตามนี้ดูลองไปฝึกวิธีนี้ดู ใครเป็นเหมือนแม่น้องบิ๊กบ้างแม่น้องบิ๊กอะ ไม่เท่ากัน <laughs> ขยับขึ้นมาประมาณ4-5 เซน มันทำให้รู้แล้วว่าเราต้องไม่นิ่งเฉยกับร่างกายเราแล้วนะ วันนี้ไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนสายแล้วบ๊ายบาย